Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game ว้าว ก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผม <laughs> วันนี้ก็ไม่มีเวลาเลยนะครับที่จะเข้ามาตรงมาตีอะไรกันนะครับลีกเลิกก็ได้ดำเนินไปแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานตอน 2 ทุ่ม <laughs> มัวแต่หลับนอนอยู่ไงเรื่องของเรื่องนะครับก็เลยไม่ได้ตีนะครับวันนี้ผมก็เข้ามาแล้วนะ ทุกคน FC ทั้งหลายไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจะตีเอาไอ้ดำถ่านนี่ไปเป็นของผมไม่ได้นะครับ <laughs> อ่ะไปลุยกันดีกว่า มา ไหนๆก็ไหนๆนะครับ เอาตัวสักประมาณผมคิดว่ามันต้องดูเดือดจัดๆแน่ๆนะครับ เอาสักเอ้ยยกแรกไม่ต้องมากก็ได้ ไม่ต้องพิธีการเยอะนะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เอาตัวนี้ ไปลุยเอาละครับมาดูคู่ต่อสู้กันนะครับว่าจะมีใครบ้างโอ้โห แล้วกูเลือกตัวมา <laughs> ขอโทษด้วยที่โผ <laughs> ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงตายซะโอเค ไม่ตายเลยเนื่องงี้โอ้ยบ้า อะไรวะเนี่ย อ้าวโหนานๆผมจะมีตัวใหญ่ๆยักษ์ๆอย่างนี้นะครับผมยังไม่เคยมีเลยรู้สึกตื่นเต้นจัดๆเลยเดี๋ยวผมจะเอาทำภาพหน้าปกนะครับ ถ้าเราจะเอามันทำภาพหน้าปกเราก็ต้องทำอย่างนี้นะครับ <laughs> ตื่นเต้นจัดๆอ่ะผมไม่เคยมีเลยอ้าวชิบหายอยู่ๆเสียงก็หายไปนะ เฮ้ย เสียงหายไปไหนวะ <laughs> โจมตีหนึ่งนะครับ โอเค ตามโอ้ยบล็อกติดบล็อกนะครับผมจะให้เขาสู้มั่งไม่ใช่อะไรเรื่องของเรื่องนะครับ ผมให้เกียรติทุกคนนะครับคนที่สู้กับผมนะครับ กินขนมดีป่ะ <laughs> มีใครมั่งไหม เวลาแบบว่า ก็หิวอะบ่ายๆเย็นๆ <laughs> ผมก็จะวันนี้ผมแพ้ทางสุดๆเลยนะ ทำไงดีวะเก็บไว้3ก่อน <laughs> ป้องกันหนึ่งนะครับมาเลย โอ้ยมันไม่มีเสียงดนตรีแล้วผมรู้สึกเหงาเลยทีเดียวนี่มันเป็นยกแรกที่ผมเลือกตัวมาแบบ เสียเปรียบสิ้นเปลืองจัดๆเลยนะครับ เขาก็มีหนึ่งนะครับผมก็จะโจมตีเอาตัวนี้ละโจมเลยนะครับ1 2 3 4เฮ้ยต้อง5เลยเหรอ ต้องโจมตียัน5เลยนะครับโอเค ตายซะ <laughs> อาซับ อาซับแมนว้าวว้า <laughs> ตัวนี้เหลือหนึ่งนะครับ มันเป็นน้ำที่จะล้มผมนะครับโอ้ยล้มไม่ได้นะเนี่ยโจมตี4ยังล้มไม่ได้นะครับ โอ้โห สงสารเขาเหมือนกันนะเอาเปลี่ยนตัวว่ะ เหลือ3เฮ้ยล้มได้แน่นอนนะครับถ้าโจมตี3นะครับโอ้โจมตี2ยังอยู่นะครับ ตายเอ้ยตายเฮ้ยโจมตี2ตายอ่ะ ไม่เป็นไรเราจะสู้แบบเสียเปรียบจะจัดเลยนะขอเรือ1นะผมจะโจมตี1 2 3 4อ่ะเก็บไว้2นะครับเอ้า โซล่าเราไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายเลยอะ <laughs> บ้าแล้วตัวยักษ์ไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายอะโอ้ย งองอยจะจัด จะกล้าโจมตีเราสี่ป่ะ กล้าไหม เฮ้ยโจมตีสี่เลยอะ เอื้อผมยังอยู่นะครับ เปลี่ยนตัวมาก็ไม่ได้ใช้ท่าไม่ตายว่ะงั้นจบกันตรงนี้แล้วกัน <laughs> โอเค โหนานๆจะมีตัวยักษ์สักตัวโหเลเวล1ด้วยนะผมยังไม่ได้ พูดง่ายๆว่ายังไม่ได้อะไรเลยอะเลเวล1ด้วยอะผมลืมได้ไงวะเนี้ยผมปกติผมไม่เคยมีมอนเลเวล1เลยนะ จริงๆถ้าตัวที่จะใช้นะครับอ่ะ เฮ้ยอยู่อันดับที่20เองแสดงว่าข้างบนนี่เขาแข่งกันแบบ รุนแรงจะจัดเลยนะครับ <laughs> ต้องขอโทษทีด้วยนะเพื่อนๆ FC ทุกคนนะผมยังไม่มีเวลาตีเลยนะเพิ่งจะมีเวลามาเล่นตอนบ่ายๆเนี่ยนะครับเพราะว่าติดภารกิจส่วนตัวนะครับอ่ะขอเก็บของหน่อยก็แล้วกันโอเค ก็แจ๋วแจมอยู่นะครับ <laughs> เดี๋ยว ถูกเลเวล1ทำไมไม่บอกพอแล้ว บ้าไปแล้ว ยังไม่ปลดล็อกเขาเถอะ ก็ยังไม่ปลดล็อกนะครับนะดูค่า status มันหน่อยอุ้ย970อ่ะก็100ฝ่า มึงเก่งขนาดนี้ก็ไม่บอกว่าโถเอ้ยลุงงี้ก็อัพไปนานโอเว่นไปจัดการก่อน <laughs> อ่ะไปต่อกันดีฝ่านะครับ เอาละครับเราก็ไปต่อกันยกที่2เลยนะครับผม <laughs> มาลุยกันต่อ โอ้โหเหลือเชื่อมากเลยนะตียังไม่ข้ามแรงเนี่ย <laughs> ปกติตีแรกมันก็ข้ามแรงไปแล้วอ่ะนี่มันไม่ข้ามแรงนะครับ อึดอัดจัดๆเลยนะครับผมก็จะเอาเป็นตัวนี้ นี้ น่าจะได้แล้วแหละน่าจะไหวนะครับ ไม่มั่นใจเลย <laughs> เดี๋ยวขอสลับหน่อยเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วเอาตัวนี้ อ่ะไปเลยมาดูคู่ต่อสู้กันนะครับว่าจะเป็นใครนะครับดูดันแค่ไหน อย่างงี้สิใกล้เคียงแล้วนะครับ <laughs> แต่มันกินเนื้อทั้งหมดเลยว่ะ เสียเปรียบจัดๆเลยนะ นาซูโตเซราทอปนะครับผมจะป้องกัน1ไว้ก่อนอยู่แน่นอนยังไงก็เอาไม่ลงหรอกไพโรแรปเตอร์ <laughs> นายทำอะไรฉันได้ ฉันนี่มันเหมือนยังกระชนเผ่าบูซูเลยทีเดียว <laughs> อะไรวะชนเผ่าบูซูนี่มันคืออะไรกันแน่ มาเลย โอ้ยโจมตี2อยากเจ็บอยากเจ็บขอร้อง <laughs> เข้าทางนะครับต้องการมาเก็บ stack อย่างเดียวเลยนะครับมาเลย <laughs> กล้าโจมไหมล่ะ อดใจไม่ไหวดิต้องโจมโอเค อดใจไม่ไหวต้องโจมนะผมยังรับ damage ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ <laughs> เสร็จโจร ไม่รู้ซะแล้ววันนี้มันเป็นแผนการของเรา <laughs> มาเลยไฮโลแรปเตอร์ โจมตีหนึ่งนะครับ อาชาอาชาชาเก็บไว้สี่เลยนะครับ <laughs> ดูซิมันจะโจมตีเท่าไหร่นะครับ อุ้ยมีเยอะเลยอ่ะมีต้อง6นะ โอ้ยร้ายกาจร้ายกาจ <laughs> แต่มันต้องโจม6แล้วนะครับ งับ เป็นต่อสุดๆในที่สุดมันก็ล้มผมไปได้1ตัวนะครับ <laughs> อ่ะตาผมบ้างแล้วกันไปจัดการมันเอาลอซอรัสนะครับ1 2อุ้ยต้องโจมตียัน3เลยเหรอป้องกัน1เฮ้ยป้องกัน1ก็พอแล้วโถ่เอ้ยเรามีการ์ดทองขนองเดชจะไปกลัวอะไร <laughs> กัดก็ให้เรียบร้อยมาเลยเจ้าการ์ดเงินมาขู่ฉันฉันไม่เคยกลัวเลยเพราะฉันมีการ์ดทองมาด้วย <laughs> มาเลย ใส่เข้ามาเวโรซีแรปเตอร์ ว้าจบที่สี่ไปแล้ว <laughs> ก็อย่างที่ผมคิดนั่นแหละมันก็หมด stack ไปนะ คนเราลูกผู้ชายมันก็ต้องดวลกันตัวต่อตัวนะครับโอเค1 2โอ้ยอยู่แล้ว นิ่งสนิท <laughs> โอเค เงียบ <laughs> โอ้เหลือ30เองสไปโนซอรัสนะครับ สงสารสไปโนตัวนี้จริง <laughs> มาเจออิชิตันได้ยังไงวะเนี่ย มาเลยอิชิตันตัวนี้ผมเพิ่งฟักมาตะกี้ชัดๆเลยนะเนี่ย เอามาใช้งานเลยนะครับ <laughs> จัดการมันให้ดูหน่อยลูกพ่อไหนๆก็เพิ่งเอามาจากแคปซูล โชว์ลีลาด้วยลูก งับ งับเขาให้ ตาย 2,700เลยเหรอเลเวล10เนี่ยนะ ไม่ธรรมดาจริงนะครับ อ้าวก็ได้อุ้ย32คะแนนเลยเหรอ ได้เยอะเกินไปป่ะ อุ้ย เอาแล้วมีตำแหน่งชั้นยศกับเขาแล้วนะครับ <laughs> ก็ได้เปิดของที่ดีขึ้นนะครับ เปิดเลยอยากรู้เหมือนกันว่าจะได้อะไรนะครับ โอ้โหอาหารแน่นเอียดละมีต้อง65ล้านแล้วนะครับ ไปต่อกันเลยดีกว่า <laughs> เฮ้ยทีนี้เขาต้อง แข่งแล้ววะ ไม่ได้แล้ววะ ผมว่าประมาณนี้คงไม่ไหวแล้วนะผมว่าจะเอาประมาณนี้ก็แล้วกันจะเอาเป็นตัวนี้ไปตัวนึง กินพืช2ตัวเลยแล้วกันแล้วก็กินเนื้อไปตัวหนึ่งนะครับ ไปเลยมาดูคู่ต่อสู้กันนะครับว่าจะเป็นใครนะครับ นั่นไงเห็นไหมเห็นนะเห็นระดับไหม <laughs> โคตรเสียเปรียบ <laughs> พูดเลยนะครับมาเจอพี่ยบเลเวล3นะครับป้องกันไว้1ก่อน ต้องเปลี่ยนกินเนื้อมาเล่นเราแน่ๆนะครับ <laughs> แล้วก็เอาพี่ยบไปตัวสุดท้ายนะครับ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวโอเค อดทนไว้โลกอย่าไปยอมแพ้มัน ยังไงเราก็ไม่ตายง่ายๆเลือดเราเยอะ <laughs> คาโนแรปเตอร์ตัวนี้มันไม่เท่าไรหรอกมาเลย เลเวล3เองนะครับ <laughs> แค่ชนะทางฉันเท่านั้น ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ชิบหายแล้วผมว่ามันเก็บไม่หมดเลยนั่นไงเห็นไหมเก็บไม่หมดเลยจริงๆด้วยนะครับ ทีนี้ล่ะมันจะใส่ผมเต็มๆแล้วนะครับเฮ้ย มันมีแค่4เองว่ะลูกนี้ป้องกันก็ดีอ่ะบ้าไปแล้วถ้าโดน4ผมตายเลยนะ ตายไหมเนี่ยตายแน่นอนตายชัวร์ โจมตี4บ้าจี้จะจัด <laughs> โอ้ยมันโจมตีผม4อ่ะบ้าไปแล้วแต่ผมมี7นะครับ ยังไงก็ต้องล้มตัวนี้ให้ได้ว่ะ บ้าจัดจัดเลยเปลี่ยนตัวกันนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนตัวนี้ล้มยากนะครับผมก็จะโจมตี1โจมตี2โจมตี3ก็พอแล้วว่ะแล้วก็เก็บไว้เพื่อน3นะครับ ตายซะอย่าอยู่เลยจัดการมันละจ้าไม่นะเรียบร้อย <laughs> มา ยบจะทำไงอ่ะไหนมีแค่4เท่านั้น โอ้ยลุงนี้ป้องกันก็ดีอ่ะ โอ้ยดูดีจ้าโจมตี3ผมยังอยู่นะครับอ๋อตาย <laughs> นึกว่าอยู่อ่ะโถ่เอ้ยไม่อยู่อ่ะตายนะครับ มันโจมตี3มันเหลือ1นะผมก็จะโจมตีมัน1 2 3 4โอ้โห ไม่ไหวเลยจริงๆอ่ะต้องป้องกัน3นะครับ ยังอยู่นะครับ ตาบเรียบร้อย เฮ้ยมันมีเลือดต้อง500เลยว่ะ เฮ้ยตะกี้ถ้าป้องกัน2ก็อยู่แล้ววะแต่ว่าผมกลัวมันเก็บสแต็กไว้ตัวหลังนะ มาวัดกัน ชิบหายจะจัดป้องกัน4ไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวกลัวตายเหมือนกันนะสิ <laughs> เอาสิกล้าโจม5ไหมล่ะ กล้าไหม ผมว่ามันไม่กล้าไอคนนี้เล่นสายป้องกันนะครับ เฮ้ยโจมตี4ว่ะ ตับ100 200 300โจมตีเข้า300มันป้องกัน1ไม่ไหวนะครับก็จะป้องกัน4 <laughs> เอาสิจนฝ่ามันจะหมดความอดทนน่ะเอาสิมาเลย มาไอคนใจร้อนอย่างเงี้ยมันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกมาเลย อาซาอาซายังอยู่ป้องกัน1 2 3พอแล้วเก็บไว้1 <laughs> มา นายมีแค่4แล้วสินะ <laughs> จะทำอะไรฉันได้มาเลย โจมตี4ทีนี้แหละเสร็จเรา <laughs> ฉันมี5ตายซะเถอะอย่าอยู่เลย <laughs> เรียบร้อยโอเค วู้นี่ไงเจอพาราเข้าไปปวดหัวเลยทีย่า <laughs> เรียบร้อยนะครับ เรื่องประสบการณ์มันวัดกันไม่ได้จริงๆโอ้โหผมได้25เองน้อยจะจัดเลยนะเอาแล้วผมก็อยู่ rank survival แล้วล่ะครับผมวู้ จัดไป เปิดการ์ดสักหน่อยเผื่อได้ตัวดีๆนะครับ โอ้โหอยากได้แบงค์มากเลยอ่ะเอ้าได้การ์ดซะงั้นล่ะโอ้โห JW หน่อยโอเค ผมก็ใกล้จะครบเต็มที่แล้วนะครับ <laughs> จริงๆตอนนี้ผมเปิดได้แล้วนะตอนนี้ผมก็อยู่ที่อันดับที่95นะครับแรง แหล่ <laughs> ให้มันได้อย่างนี้สิ ชีวิตวัยรุ่นอ่ะมาต่อกันเลยนะครับ ผมก็จะเอาเป็นโอ้โหมีแต่กินเนื้อ ชีวิตมันต้องกินเนื้อทั้งนั้นเลย <laughs> เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ มาขยม damage กันนิดนึงแล้วกันจัดไป <laughs> ขอให้เป็นกินพืชหมดเลยแล้วกัน <laughs> เอ้ยมีกินพืชตัวเดียวแล้วก็มีน้ำตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าน้ำไม่น่ากลัวเลย <laughs> ดูดิน้ำมีพลังแค่นี้เองนะครับผมก็จะ ทำอะไรดีอะ เก็บ stack ไว้ดีฟ่า <laughs> ว่าโดนส่องยังไงก็ไม่ตายอะโอเค มาอยู่ rank rare ผมนี้แบบเหงาเลยนะเนี่ย <laughs> แล้วดูกลัวตัวมาสิ โอ้โหตีช้าออกตัวช้าพี่เป็นคนออกตัวช้าน้องๆ ป้องกันหนึ่งแล้วก็เก็บไว้สอง มันป้องกันสองดูดิ โอ้มันกลัวตายจะจัดเลยนะครับเพราะ damage เราเยอะจัดนะครับเลือดเราก็เยอะฝ่าเออมา โอ้มันมีวิบวับตัวนี้ด้วยอ่ะทำไมเราไม่มีอ่ะ โอ้ ทำไมแม่กูมีตัวอย่างงี้มั้งอ่ะ <laughs> บ้าไปแล้ว อ้าวไม่ทำอะไรนะครับเวลาเกือบจะหมดไปเลยผมก็จะ ไม่ต้องบอกก็รู้แล้วต้องโจมตีอยู่แล้วนะครับ เงียบ จัดการมัน โมโนอย่าไปเอามันไว้ โมโนโพซอรัสนะครับโมโนโลโพซอรัสนะครับชื่อแม่งโคตรยาว <laughs> โจมตีหนึ่งฉันก็ยังอยู่สิทีนี้มึงตายแน่ <laughs> เพราะมันเก็บ stack ไม่ได้เลยนะครับ มันกลัวผมจะจัดมันเลยป้องกันอย่างเดียวนะครับ ตายซะอย่าอยู่เลย เงียบ กินเนื้อก็ไปแล้วนะครับไม่ใช่กินเนื้อดินกก็ไปแล้วนะครับหมดปัญหาไปหนึ่งตัวตัวนี้แพ้ทางนะครับ มีไฮบริดตัวนี้ด้วยเหรอ โอ้โหมีทั้งวิบวับ มีทั้งไฮบริด แจ๋วจะจัดไอคนนี้ <laughs> จะอิจฉาดีไหมแต่ว่าส่วนสนุกเขาคงแบบว่าไงอาหารไม่พอนะครับโอ้ยโจมตีสี่เลยเหรอไม่ต้องสี่ก็ได้มั้งไม่ต้องสี่ก็ตายแล้วมั้ง <laughs> มาเดี๋ยวฉันจะใช้ตัวนี้ล้มแก <laughs> โจมตีสองก็พอละมั้ง1 2เฮ้ยพอแล้วอ่ะป้องกัน1ป้องกัน2 stack มันเหลือนะครับตายซะอย่าอยู่เลย <laughs> จัดการมันอารันก้าโอเค ตัวนี้กับ level max นะครับ <laughs> อิจฉาว่ามีทั้งวิบวับมีทั้งไฮบริดบ้าไปแล้ว ทำไมไม่อยู่สวนสนุกของกูเนี่ย <laughs> มา ใส่เข้ามา อ้าวไม่กล้าวะ <laughs> โอ้โจมตีสองเอง อ่ะปิดฉากไปเลยอารันก้า อย่าให้พี่เฮต้องโมโหนะจะบอกให้พี่เฮเขารออยู่ข้างหลังรู้ไหม จัดการมันว้า เงียบก็ให้เรียบร้อยเรียบร้อยไหมกระเด็นนะครับ 4,700 นะครับ แจ๋วแจมโย โอเค โอ้โหได้22เองอ่ะได้น้อยจะจัดเลย <laughs> โอ้แสดงว่าข้างบนนี่เขาลุกไล่กันแบบสุดๆเลยนะครับขอดูอันดับหนึ่งหน่อยโอ้โห207เลยเหรอ โอ้โหผมนี่มาตามไล่เขานี่เรียกว่า เครื่องไม่ฟิตสตาร์ทติดยาก <laughs> โอ้มันช้าตายแล้วเรื่องนี้จะไล่ฟิตทันเขาไหมเนี่ย ติดตามผมด้วยแล้วกันดูซิว่าผมจะตามทันไหม <laughs> เดี๋ยวผมจะเอาเป็น กูเหลือแต่ตัวแข็งๆแล้วว่ะเอายบไปแล้วกันนะเอาพี่ยบไปตัวหนึ่งนะเอาเวโรซีแรปเตอร์ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา มีตัวไหนที่มันกระจอกบ้างไหม <laughs> ขอร้องอ่ะมีตัวไหนที่มันกระจอกบ้างไหมโอ้โหเลยเราไม่มีตัวกระจอกเลยวะ <laughs> เอากินเนื้อไป2ตัวเลยก็แล้วกันไหนๆก็ไหนๆนะครับไปลุยตอนนี้ผมยังไม่เสียแบงค์นะทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับผมก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ก็ถือว่าเลือกมาถูกตัวนะครับ <laughs> ยบเก็บ stack หน่อยพี่ยบ เก็บเอาป้องกันหนึ่งไว้ก่อนนะครับ เฮ้ยจริงๆไม่ต้องป้องกันก็ได้นะเก็บไว้ก็ได้นะเพราะว่ามันก็ไม่ได้น่ากลัวมากเท่าไหร่นะครับตัวนี้ผมก็ไม่ได้นะครับจากลีกนะเพราะว่าทุกคนแย่งกันเยอะแยะไปหมดนะครับผมก็เลยอดเลยนะครับ <laughs> โอ้ลีกนั้นแบบ โคตรสุดอะรุนแรงจัดๆนะครับเผื่อมันมี4นะผมป้องกัน2ไว้ก่อนมันป้องกัน2เหมือนกันว่ะ โอเค เฮ้ยมันมีบูด้วยนะ แต่ผมไม่กลัวนะครับเพราะว่าบูแค่เลเวล2ผมมีเวโรซีแรปเตอร์เลเวล30นะครับ <laughs> มาวัดกัน ระหว่างเวโลปกติกับบูใครมันจะเจ๋งกว่ากันมันมีโทดอนด้วยนะโอ้โหโหดจะจัดเลย <laughs> มา damage เยอะมากเลยโทดอนเนี่ย มี4กล้าใส่ไหมล่ะไม่กล้านะครับผมเดา ถ้ามันโจมตี4มันเน่าเลยนะ <laughs> ผมจะให้มันชนะผมแล้วนะครับมาเลยอุ้มป้องกัน2แล้วอย่างงี้จะชนะเหรอ โอ้ยมี6แน่มันต้องใส่แล้วอะ ไม่ได้แล้วอะคนมันต้องใส่แล้วเกียร์มันต้องได้แล้วอะมันต้องมาแล้วอะ ใส่ปะ อ้าว <laughs> เอากูใส่เองก็ได้มา <laughs> จัดการมันพี่ยบนั่นไงกัดเข้าไป2นะโอเค <laughs> มีอารมณ์นะสิโอ้โหมี8แล้วอะ ชิบหายแล้ว มันต้องจัดการแล้วแน่ๆแต่มันจะใส่เท่าไหร่อ่ะมันต้องคิดอยู่ <laughs> โจมตี8โหที่ไทยไม่ตายตั้งแต่เริ่มเลยอ่ะไม่ธรรมดานะครับเอาซะ โอ้โหฟาจะฟิตโอ้โหฟาจะชนได้ตายให้ก็ได้ <laughs> ผมตายให้ก็ได้นะครับมาแล้วนี่เจน2แล้วเว้ยไม่ใช่เจนแรกโจมตี1โจมตี2 game over <laughs> ป้องกัน2พอไหมสำหรับบูพอแล้วนะครับ มา กัดซะ โอ้โหไม่กัดด้วยฟาดห่างเฉยๆนะครับ ความแข็งแกร่งก็เห็นกันอยู่มาเลย <laughs> นายเป็นรุ่นพี่ใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะจัดการนายเองโบ <laughs> ถ้านายไม่จัดการฉันนายคิดผิดแล้วโบตายซะอย่าอยู่เลย นั่นไงเรียบร้อยนะครับนี่ไง <laughs> ให้มันรู้กันไปนะครับนี่โทดอนมาเลยมี6แล้วว่ะโทดอน อย่าให้ต้องถึงมือพี่เขียวนะพี่เขียวโหดมากเลยจะบอกให้โทดอน <laughs> มาเลย ใส่เข้ามาโอ้โหโจมตี5อดใจไม่ไหวต้องโจมนะครับ จริงๆมันก็ต้องล้มตัวที่2ให้ได้แหละถ้าเป็นผมผมก็ต้องล้มตัวที่2ให้ได้นะครับอย่างน้อยแพ้ก็ต้องมีศักดิ์ศรีหน่อยนะครับ จัดการมันพี่เขียว โอ้มันชื่ออะไรโอตาแฟงวะ <laughs> ผมก็คิดมันชื่อโอตาแฟงอยู่ตลอดเลย <laughs> เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครรู้ชื่อจริงมันก็คอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกัน <laughs> โอ้โหได้20นับวันแต้มนี่ เหมือนมันขยักไม่อยากให้ผมยังไงเช่าก่อน <laughs> ฮะไป เปิดหน่อยแล้วกัน ติ๊ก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 โอ้โหได้แต่อาหารอย่างเดียวเลยนะครับเปิดมานะอ่ะอีกสักยกหนึ่งก็แล้วกันไหนๆก็ไหนๆนะครับ เอาจระเข้ตัวนี้ไปนะครับแล้วก็เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> เห็นตัวนี้นะครับแล้วเอาตัวนี้เอาตัวนี้ สลับกันอย่างงี้นะครับไปลุยอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับผม <laughs> ยกสุดท้ายแล้วนะ โอ้โห แล้วเราเอาตัวอะไรมาวันนี้ <laughs> แต่ผมคิดว่าข้างบนเนี่ย ดูเดือดจะจัดอะแต้มมันคงเยอะมากเลยนะครับ ให้ผมคิดก่อนผมจะทำยังไงดี เก็บ stack ไว้ <laughs> มา พี่บานแชงเรามาเจอกันหน่อยไม่เจอกันมานานแล้วนะครับ ปกติผมชอบเล่นแรงล่างๆมากเลยนะเพราะว่าเจอไดโนเสาร์ที่แบบว่าเราเคยใช้อยู่กันอยู่ตลอดนะครับ เนอะตั้งแต่เล่นกันมาเลเวล1นะครับก็รู้สึกผูกพันกับไดโนเสาร์ที่เลเวลแรกๆนะครับ ทุกคนเป็นเหมือนผมบ้าอาจจะไม่เป็นเหมือนผมก็ได้นะ <laughs> มาบานเลยใช้ท่าไม่ตายเลยใช้ไม่ได้นะเพราะว่ามีแค่3 <laughs> อุ้ยถ้ามันโจมตี3มันยังไม่ลงนะ ไม่รู้ว่าเก็บ stack อย่างเดียว <laughs> มาเพื่อเก็บ stack นะครับแล้วก็ถ้าป้องกัน2ก็อยู่นะแต่ผมจะโจมตีแล้วกัน เขาหนึ่งอ่ะก็ยังดีนะครับ เรียกว่าเกือบตายเลยทีเดียวโอ้โหลืมไปเลือดมันมี300เอง <laughs> เอ้ยมาเลย ใส่เข้ามา นึกถึงวันคืนที่แบบว่าเราเลเวลแรกๆอ่ะ แล้วเราไล่ตีลีกอ่ะเราก็มีแต่ตัวพวกนี้นะครับ ผมก็นึกถึงพวกเขาเลยเนี่ย นี่ไงเราก็ได้การ์ดทองมาโดยการ ตีแพ็คอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ แล้วเราก็ได้การ์ดทองมา1ใบ อะไรประมาณเนี้ยโอ้โหนึกถึงอดีตเฮ้ย มันเป็นเกมที่นึกถึงอดีตได้ด้วยอ่ะมาเลยใส่มา ซูโนซอรัสนะครับมาเลย โจมตี2นะโอ้โห อัดอั้นตันใจ <laughs> นี่มันเป็นท่าโจมตีที่อัดอั้นตันใจสุดๆเลยนะครับเขาอยากชนะแหละผมรู้ มา อุ้ยป้องกันต้อง5เนี่ยป้องกัน5ทำไมอ่ะไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะครับ มา โอ้โหเขา save ตัวเองจัดๆเลยอ่ะคนนี้เล่นจริงนะครับเอาจริงทุกกระเบียบนิ้วนะครับมา ให้เกียรติเขาหน่อยโอเค ตับ แต่เขาเก็บ stack ไว้2เนี่ยล้มผมไม่ได้เลยเพราะว่า ดิโพดูคัสเนี่ยคือเป็น กินพืชไงแล้วทีนี้ก็คือแบบว่าด้วยเป็นการ์ด rare ค่าพลังก็ประมาณนี้นะครับก็ เก็บไว้ผิดแล้วอะคือเก็บไว้ผิดนะครับ อยากจะบอกเลยว่าเก็บไว้ผิดนะครับ เพราะว่า มันเลเวล40มันมีเลือดแค่มันมีพลังโจมตีแค่100ไฟนะครับมันก็จะเหลือไม่ถึง100ไงแล้วผมมีเลือดต้อง900เนี่ย โอ้โห รู้สึกย้อนรำลึกเลยทีเดียวโอ้โหได้20 <laughs> พอดีฟ่าวงว่างเดี๋ยวค่อยไปนั่งตีเอาดีฟ่านะครับ ขอให้ได้300แบงก์ก่อนละกันโชว์เด็กๆแล้วกัน300 300 3 12,000โอเคเรียบร้อยพอดีฟ่านะครับ สำหรับใครที่อยากดูผมตีแรงเป็นไงดีไหมตีลีกเป็นไงบ้างครับ <laughs> สนุกกันเลยสิพวกมึง <laughs> รู้สึกอยากจะขิงพี่จะจัด <laughs> รู้สึกว่าทำไมพี่อ่อนจังอยู่แค่นี้ก็กูออกตัวช้า <laughs> ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยเราแล้วกันนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs>